สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาแนะนำขั้นตอนการผลิตใน Odoo กันค่ะ ขั้นตอนการผลิตหรือว่าตัว Manufacturing Order นะคะ ก็คือหัวใจของการควบคุมการผลิตใน Odoo ค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นกระบวนการการผลิตทั้งหมดแบบเป็นระบบ ตั้งแต่เริ่มคำสั่งผลิตจนถึงสินค้าสำเร็จรูป ด้วย MO นะคะ เราก็จะสามารถติดตามสถานะการผลิตได้แบบชัดเจน ลดความผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานแบบ manual แล้วก็ทำให้ทีมผลิต คลังสินค้า และฝ่ายวางแผนทำงานสอดคล้องกันมากขึ้นค่ะ และใน Odoo นะคะก็มีการเพิ่มเครื่องมือที่ช่วยให้การผลิตเนี่ยทันสมัยแล้วก็เร็วมากขึ้น เช่นตัว Real Time Manufacturing Order นะคะ ที่อัปเดตสถานะให้ทันทีเมื่อมีการเริ่มหรือว่าจบการทำงาน อีกทั้งยังมีตัว Smart Routing ที่จัดลำดับงานให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีแบบ Tablet View สำหรับโรงงานที่ใช้แท็บเล็ตในการปฏิบัติงานค่ะ และยังสามารถเชื่อมการทำงานกับโมดูล Quality ได้ เพื่อให้ตรวจสอบคุณภาพได้ในจุดเดียวค่ะ และการใช้ระบบ Manufacturing หรือว่า MO นะคะ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กระบวนการผลิต มองเห็นงานทุกขั้นตอนแบบ Real Time ทำให้วางแผนได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนจากการจัดการวัสดุทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สต็อกถูกตัดแบบอัตโนมัติ และทำให้ข้อมูลคลังเนี่ยแม่นยำควบคุมคุณภาพได้ดีขึ้น จากการเชื่อมต่อกับระบบ Quality ค่ะ และเรามาดูในส่วนของหน้าโปรแกรมกันค่ะ เมื่อเราต้องการเริ่มคำสั่งผลิตนะคะ ให้เข้ามาที่ตัว Manufacturing แล้วก็เลือกในตัวของ MO ได้เลยค่ะ หรือว่าตัว Manufacturing Order แล้วก็สามารถกดปุ่ม New เพื่อสร้างออเดอร์การผลิตใหม่ได้เลยค่ะ และในหน้านี้นะคะก็ให้เราทำการเลือก Product ที่ต้องการผลิตค่ะ แล้วก็กรอกตัวจำนวนนะคะ ส่วนตัว BOM เนี่ยระบบก็จะดึงสูตรมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ ก็จะเห็นใน Component ว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง จากนั้นก็ให้เราทำการกรอกรายละเอียดต่างๆนะคะ และเมื่อเราทำการกรอกข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกด Confirm เพื่อยืนยันคำสั่งผลิตได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างอีกอันนะคะ อย่างการผลิตนี้เนี่ย เมื่อเรากด Start นะคะ ตัว MO ค่ะ ก็จะสร้าง Work Order ให้อัตโนมัติเลยค่ะ กระบวนการถัดไปในหน้า Work Order นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่พนักงานนะคะ ใช้สำหรับดูคิวงาน แล้วก็สามารถกด Start Pause หรือว่ากด Done การผลิตนั้นๆ ได้นะคะ โดยก็จะมีปุ่มให้กดจากด้านนอกได้เลยค่ะ และเมื่อพนักงานเริ่มการผลิตนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Start ตัว Status ก็จะเปลี่ยนเป็น In Progress ได้ค่ะ และเมื่อกด Done ค่ะ ตัว Work Order ก็จะหายไป เมื่อเรากลับมาในหน้า MO นะคะ ให้เรานะคะทำการกดที่ปุ่ม Produce All เพื่อยืนยันการผลิตค่ะว่าล็อตนี้ผลิตเสร็จแล้ว จากนั้น Status ก็จะเปลี่ยนเป็น Done ค่ะ เมื่อ Status เปลี่ยนเป็น Done เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Component ที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตนะคะก็จะถูกตัดออกโดยอัตโนมัติ แล้วก็ตัว Stock ของ Finished Product เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และในหน้านี้นะคะ เรายังสามารถดู Traceability หรือว่าการตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วยค่ะ ก็สามารถดูล็อตหรือว่า Serial Number ได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการผลิตของสินค้า แล้วก็ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพหรือว่าแก้ปัญหาย้อนหลังได้ด้วยค่ะ หรือเราจะต้องการดูประวัติการเคลื่อนไหวของสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเบิกวัตถุดิบ การรับสินค้าสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าเช็คว่ามีการขยับสต็อกตาม MO หรือไม่ ก็สามารถเข้าดูได้ที่เมนู Product Move ค่ะ หรือว่าถ้าสินค้าตัวนั้นๆนะคะ มีการติดตามแบบเลข Serial หรือว่าล็อตนะคะ ก็สามารถคลิกที่เมนู Serial Number เพื่อดูรายละเอียดหมายเลขสินค้าแต่ละชิ้นได้ด้วยค่ะ และทางฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นการบันทึก log ในการผลิตนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่การสั่งผลิต แล้วก็ตอนที่ in progress แล้วก็ไปจนถึงการผลิตที่ done เรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายในกระบวนการผลิตนะคะ เมื่อเราอาจจะมีการผลิตผิดพลาด หรือว่าตัวสินค้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ย เขาก็จะมีปุ่ม unbuild ให้กดยกเลิกการผลิต แล้วก็จะคืนวัตถุดิบเข้าสต็อกให้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับธุรกิจหรือโรงงานนะคะ ที่มีการผลิตเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ และต้องการฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกมากกว่านี้นะคะ ขอแนะนำเป็นตัวระบบ MDERP ค่ะ ที่ทาง mdsoft เนี่ยพัฒนาขึ้น เพราะว่าในตัวระบบของเรานะคะ จะมีการเพิ่มฟีเจอร์มากมายที่อำนวยความสะดวกค่ะ อาทิเช่น สามารถปั๊ม Serial Number สินค้าผลิตหลายชิ้นได้นะคะ แล้วก็ยังจัดเก็บสินค้าได้แบบหลากหลายหน่วยนับ ระบบการผลิตเนี่ยสามารถตัดแบ่งสินค้าตามหน่วยความยาวได้ แล้วก็กำหนดวันหมดอายุของสินค้าที่ผลิตได้ด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะตัวระบบ MRP เนี่ยยังเชื่อมต่อตัดสต็อกสินค้าแบบเรียลไทม์กับ Third Party ได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถกระจายสูตร BOM สินค้าหลายขั้นแล้วก็ต่าง location ได้ด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจตัวระบบของเรานะคะ สามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ